การทำปลาของชาวเขมรนะครับก็ ผมอยู่ที่ตลาดนะครับ ตลาดปัสสจะของเสียมเรียบนะก็ ชมบรรยากาศเมื่อกี้เดินผ่านๆแต่ตอนนี้ดูวิธีการทำปลาของเขา
អឺមេតកាហ៎មេតកាហ៎កំកល